ครับ นี่นะฮะ สวัสดีตอนเช้าวัน
เอาไปแล้ว
อังคารเนี่ยนี่ มากับแม่ค้าข้าวแกงนะฮะน้องส้มคนสวยนะฮะออกจากบ้านแล้ว นี่มาแล้วครับนี่ นี่นะลูกค้า นี่ฮะสนใจมีขนมมีกับข้าวนะฮะน่าทานทั้งนั้นเลยนะฮะของน้องส้มนะฮะ นี่ น้องส้มก็นี่มานะฮะประจำที่เดิม ไม่ได้ไปขายไกลลูกค้าก็ในหมู่บ้านก็ เรียบร้อยแล้วนะฮะขายหมดทุกอย่างในหมู่บ้านสำหรับน้องส้ม
น้องไปทำกับข้าว
อืมทำกับข้าว เดี๋ยวเสียบไฟให้ นี่ นี่นะฮะตื่นแต่เช้าน้องส้ม นี่ นี่นะฮะข้าวแกงน้องส้ม วันนี้ทำอะไรบ้างจ๊ะคนสวย
วันนี้มีน้ำพริกกะปิค่ะ
น้ำพริกกะปินะ
ไข่ชะอมปลาทู
โอ้โห
ต้มมะระกระดูกหมู
ครับ
แล้วก็ขนมค่ะ
โอ้โห นี่นะฮะโอ้โห นี่ต้มมะระนะฮะหม้อใหญ่ๆนะครับ
ได้
นี่อร่อยอร่อยนะฮะ
มองเห็นไหม
นี่ เห็นครับเห็นชัดเจนเลยเนาะ สว่างมากนะฮะนี่น้องส้ม
ไข่ชะอม
อ่า แม่ค้าใจดีน่ารักเลยนะครับขายของ โอ้
ไข่ชะอม
ร้าน นี่นะฮะร้านข้าวแกง นี่ไข่ชะอมแล้วก็น้ำพริกกะปินะฮะ ก็ปลาทู นี่นะฮะ นี่ก็จะเป็น ขนมนะฮะเนี่ย นี่ขนมก็อร่อยนะครับ ขนมน้องส้ม เนี่ยตื่นแต่เช้าน้องส้ม นะฮะขยันแม่ค้าคนนี้ขยันมากนะครับ นี่ นี่นะครับใคร อยู่แถวนี้นะฮะตื่นเช้าเช้านะฮะนิมิตใหม่ซอยเก้านะฮะ เดินเข้ามาในหมู่บ้านนิดหนึ่งนะฮะประมาณ สามสามร้อยเมตรนะครับเนี่ยเดินเข้ามา เนี่ย ต้มมะระหม้อใหญ่ๆนะฮะ
กลางซอยค่ะ
เอออยู่กลางซอยประมาณสระน้ำนะฮะสนามเด็กเล่น เนี่ยตักข้าว นี่นะฮะ
ชุดใส่บาตรก็มีนะจ๊ะ
อ่าชุดใส่บาตร ชุดใส่บาตรก็มีชุดเท่าไหร่ครับแม่ค้า
ถ้ามีขนมด้วยก็ห้าสิบบาทจ้า
อ๋อมีขนมด้วยนะครับ ถ้าไม่มีถ้าไม่ใส่ขนมเป็นชุดกับข้าวก็
สามสิบห้าบาทจ้า
สามสิบห้าบาทนะคะอ๋อครับ
ข้าวกับข้าวน้ำ
ครับผม ครับก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ อ่าข้าวแกงน้องส้มนะครับ
วันนี้ไม่ได้ทาปากเลย
เออไม่ไม่เป็นไรครับอย่างนี้ก็สวยน่ารักแล้วค่ะน้องส้ม
ไม่แต่งหน้าเลย
นี่นะฮะ นี่มะระนะฮะต้มมะระนะฮะ มีต้มมะระหม้อใหญ่ๆนะฮะตอนนี้น้องส้มเขาก็ เนี่ยตักกับข้าวทำ จะให้ลูกค้าใส่บาตรเป็นชุดนะฮะ นี่ใส่บาตรแล้วก็ซื้อทานที่บ้านด้วย ทานที่ทำงานได้นะฮะเช้าๆมาอุดหนุนก็ได้นะครับ นี่นะครับข้าวแกงน้องส้มนะครับ น่าทานทุกอย่างเลยนะครับนี่ จะทำช่วงนี้ก็จะทำวันละ สามสี่อย่างนี่ก็โอ้โหทำไม่ทันขายไม่ทันแล้วน้องส้มนะครับ ขายคนเดียวนะขายคนเดียว นี่ น้องส้มจะเป็นคนที่ขยันมากน่ารักมากนะครับสำหรับแม่ค้าคนนี้นะครับ อ่าอุดหนุนกันได้นะครับที่ ซอยนิมิตใหม่เก้านะฮะเป็นแยกสิบหกนะครับ อ่าแม่ค้าจะอยู่ประมาณแยกสิบหกตรงแยกสิบเจ็ดนะครับ ครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อ่าขอบคุณครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับสวัสดีครับ
โอเค